สู้ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้ถอยมาก้าวหนึ่งสองก้าว ตั้งหลักและทรงตัวอยู่ให้มั่น สบายดีไหมคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างทางอากาศมาให้ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆจ๋ากินข้าวกันหรือยัง มากินข้าวกันค่ะ สู้ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้ถอยมาก้าวหนึ่งสองก้าว ตั้งหลักและทรงตัวอยู่ให้มั่น ข้าวกล้อง แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศอร่อยกินดีมีประโยชน์ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เต่าเดินช้าแต่เต่าก็ยังเดินถึงเส้นชัย คนเราทุกคนก็เหมือนกัน ค่อยๆไปดู ก็มีฝรั่งค่ะ ฝรั่งกรอบกรอบน่ากินมากเลย น้ำตาลสดค่ะ น้ำตาลสดเป็นขวดนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลสดที่ทางอากาศมาให้ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆจ๋ากินข้าวกันหรือยัง มากินข้าวกันค่ะ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อ เหนื่อยก็พักร่มสักพักหนึ่ง หายเหนื่อยแล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อนะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่อยๆทำมันไม่ใช่ปัญหา สู้ๆไปเดี๋ยวปัญหาก็จะหายไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ คว้าเงินกลับกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ใจเย็นๆ แต่เต่าอ่ะก็ถึงเส้นชัยนะคะ เพื่อนๆค่ะมันไม่ใช่ปัญหา สู้ๆไปเดี๋ยวปัญหาก็จะหายไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ คว้าเงินกลับ แล้วก้าวต่อไป เพราะว่าเส้นชัยรออยู่ อุปสรรคขวากหนามดู ที่ที่เขาตักขายนะคะเป็นขวด เป็นขวดซื้อ ข้าวกล้อง แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศอร่อยกินดีมีประโยชน์ แล้วอากาศมาให้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆจ๋ากินข้าวกันหรือยังมากินข้าวกันค่ะ ก็มีฝรั่งค่ะฝรั่งกรอบกรอบน่ากินมากเลย น้ำตาลสดค่ะน้ำตาลสดเป็นขวดนะคะไม่ใช่น้ำตาลสดที่ ค่อยๆเดินค่อยๆก้าว ค่อยๆเรียนรู้ เส้นชัยอยู่ไม่ไกลไม่มาเป็นขวดไม่ใช่ที่ตักเขาตักขายใครยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวกันค่ะ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้ถอยมาก้าวหนึ่งสองก้าว ตั้งหลักและทรงตัวอยู่ให้มั่นเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะใจเย็นๆก็มีฝรั่งค่ะฝรั่งกรอบกรอบน่ากินมากเลย น้ำตาลสดค่ะน้ำตาลสดเป็นขวดนะคะไม่ใช่น้ำตาลสดที่ แล้วก้าวต่อไป เพราะว่าเส้นชัยรออยู่ อุปสรรคขวากหนาม นะคะ สบายดีไหมคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง ค่อยๆเดินค่อยๆก้าว ค่อยๆเรียนรู้ เส้นชัยอยู่ไม่ไกลไม่น่าแล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อ เหนื่อยก็พักร่มสักพักหนึ่งหายเหนื่อยแล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่อยๆทำกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะใจเย็นๆร้อนไหมคะแดดกำลังจ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเพื่อนๆอากาศร้อนๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ ผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ มีหมูสามชั้นด้วยกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะใจเย็นๆ อย่าท้อและอย่าถอยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก้าวต่อไป เพราะว่าเส้นชัยรออยู่ อุปสรรคขวากหนามมาเป็นขวด ไม่ใช่ที่ตักเขาตักขาย ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวกันค่ะ ดู สู้ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้ถอยมาเก้าหนึ่งสองเก้า ตั้งหลักและทรงตัวอยู่ให้มั่น สู้ ท้อได้แต่อย่าถอย ถอยได้ถอยมาเก้าหนึ่งสองเก้า ตั้งหลักและทรงตัวอยู่ให้มั่น เต่าเดินช้าแต่เต่าก็ยังเดินถึงเส้นชัย คนเราทุกคนก็เหมือนกัน ค่อยๆไปทางอากาศมาให้ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆจ๋ากินข้าวกันหรือยัง มากินข้าวกันค่ะ ดู มาเป็นขวด ไม่ใช่ที่ตักเขาตักขาย ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวกันค่ะ มาเป็นขวด ไม่ใช่ที่ตักเขาตักขาย ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวกันค่ะ ข้าวกล้อง แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศอร่อยกินดีมีประโยชน์ โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก้าวต่อไป เพราะว่าเส้นชัยรออยู่ อุปสรรคขวากหนาม แต่เต่าอ่ะ ก็ถึงเส้นชัยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่เต่าอ่ะ ก็ถึงเส้นชัยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่เต่าอ่ะ ก็ถึงเส้นชัยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ร้อนไหมคะ แดดกำลังจ้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพื่อนๆ อากาศร้อนๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ นะก็มีฝรั่งค่ะ ฝรั่งกรอบกรอบน่ากินมากเลย น้ำตาลสดค่ะ น้ำตาลสดเป็นขวดนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลสดที่ อย่าท้อและอย่าถอยก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เต่าเดินช้าแต่เต่าก็ยังเดินถึงเส้นชัย คนเราทุกคนก็เหมือนกัน ค่อยๆไปทางอากาศมาให้ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆจ๋ากินข้าวกันหรือยัง มากินข้าวกันค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใจเย็นๆ เต่ามันเดินช้านะคะ ร้อนไหมคะ แดดกำลังจ้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพื่อนๆ อากาศร้อนๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ หนีไปไหน ให้ก้าวไปด้วยกัน ให้ก้าวไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆ ขอให้ทุกๆคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะคะ ใจเย็นๆ ที่ที่เขาตักขายนะคะ เป็นขวด เป็นขวดซื้อดื่ม แล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อ เหนื่อยก็พักร่มสักพักหนึ่ง